สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เสมอจันทร์ก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะมาเป็นวิทยากรอบรมเด็กๆนะจ๊ะพรุ่งนี้ ก็การอบรมเด็กก็เป็นเรื่องพิเศษจ้า เพราะว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆดู เพราะว่าเป็นกรณีของเยาวชนไทยจ้าเพื่อนๆ จ้าก็มาพ้อกับเสมอจันทร์คือเก่าเด้อจ้า ตอนนี้ก็ได้มาที่พักเรียบร้อยแล้วจ้า ได้เบอร์ 113 ฝรั่งเขาบอกว่าเลข 13 นี่เป็นเลขที่เขาไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่จ้า แต่ว่าถ้าเงิน 7 ล้านกับ 13 ล้าน เสมอจันทร์ก็จะเลือกเอา 13 ล้านนะจ้าเพื่อนๆ <laughs> ก็เป็นความเชื่อไปจังซั่นละจ้า สถานที่ก็สวยงาม ศิลปะปูนปั้น เป็นตุ๊กตาของเกาะชวาจ้า คิดว่าเช่นนั้น เหมือนกับแบบว่า เหมือนมาจากเกาะชวาจ้า อินโดนีเซียจ้าเพื่อนๆ เสมอจันทร์ก็จะได้เดินทางเยี่ยมชมสถานที่พักว่าเป็นจั่งใดนะจ้าเพื่อนๆ สนุกหลายๆ ม่วน <laughs> เอ้ย บรรยากาศดี ชื่นใจจ้าเพื่อนๆ สนุกมากๆ ชื่นใจ ที่สวนป่ารีสอร์ท หมายเลข 113 จ้า ถ้าฝรั่งเพิ่นบอกว่าเลขนี่แบบว่าเพิ่นบ่ค่อยชอบจ้า คันห้องพักฝรั่งคันเป็นหมายเลข 12 เพิ่นก็ข้ามไปห้องหมายเลข 14 แทนเลยเด้อจ้า เพราะว่าความเชื่อแต่ละประเทศก็แตกต่างกันไปจ้า ศรัทธาหรือความเชื่อจ้า ก็เหมือนเสมอจันทร์เว้าไว้แต่แรกก็ล่ะ จะมีเงินอยู่ 7 ล้านกับ 13 ล้าน เสมอจันทร์ขอเลือก 13 ล้านไว้ก่อนจ้าเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเบิ่งในห้องพักเลยจ้า ว่ามีจั่งใดแหน่เด้อจ้า ก็สิต้องถอดเกิบก่อนเด้อจ้าเพื่อนๆ ถอดเกิบก่อนเข้า มีมารยาท <laughs> จ้า ถอดเกิบก่อน ต่อไปก่อนทีนี้ เบิ่งพร้อมกันเลย ห้องก็ถือว่ากะทัดรัด พอดี นกน้อยทำรังแต่พอตัวจ้า สถานที่ แม่นอีหลีจ้า ตู้เย็นเพิ่นก็สิมีน้ำอยู่สองขวด นี่จ้า มาตรฐาน แก้วอยู่สองใบ พอดีมื้อนี้เสมอจันทร์ก็มากับพี่คนหนึ่งจ้า แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ออกกล้องนำจ้า ถือว่าเป็นความส่วนตัวเพิ่น ก็มีความเกรงใจเพิ่นอยู่ ก็ออกแต่เสมอจันทร์เด้อจ้า <laughs> จ้า ก็สิเป็นห้องน้ำเด้อจ้า ก็เป็นปกติทั่วไปจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า